เนี่ยถามนิดนึงค่ะเหมือนล่าสุดมันก็มีข่าวว่าพี่ท็อปค่ะโดนสาวคนนึงแจ้งความกลับอะค่ะพี่แล้วหลายคนก็โยงเป็นพี่อะไรเงี้ยอยากให้ชี้แจงนิดนึงว่าเกี่ยวข้องกับเรายังไงอะไรเงี้ย
เรื่องนี้ผมยังไม่ทราบอะนะครับคือถ้าถามในเรื่องของแจ้งความเนี่ย ผมเองก็ยังไม่ได้รับเอกสารอะไรใดๆนะครับ
คือทางทนายยังไม่ได้โทรมาแจ้งเราเลยใช่ไหมครับผมหรือว่ายังไงครับ
คือหมายความว่ายังไงครับ
ทนายเขามาแจ้งเราป่ะ
ทางทนายเราได้แจ้งไหมครับว่าทางนายเขาได้มาฟ้องเรากลับ
ไม่ คือผมเรียนอย่างนี้ครับในเรื่องของการแจ้งความหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันจะต้องมีเอกสารส่งมาให้ผมใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้รับเอกสารใดๆ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าสิ่งที่พวกพี่พูดถึงเนี่ยเป็นผมหรือเปล่าครับ
อ่ะไม่งั้นย้อนกลับไปเราได้แจ้งความกับเพจเพจหนึ่งแล้วไหมครับ
ถูกต้องครับผมแจ้งความกับเพจเพจหนึ่งครับ
เนื่องจาก
แจ้งกับเพจหรือแจ้งกับรายบุคคล
กับตัวบุคคล
ผมแจ้งความเป็นเพจนะครับเพราะว่าผมไม่ทราบว่าตัวบุคคลคือใคร
เราไม่ได้ระบุว่าเป็นใครใช่ไหมครับ
ครับ ผมยังเรียนเหมือนเดิมครับว่าผมแจ้งความเพจครับ
แจ้งความเกี่ยวกับ หมิ่นประมาทหรืออะไรบ้าง
ใช่ครับคืออย่างที่ผมว่าพี่ๆน่าจะได้ทราบข่าวไปนะครับว่า มีการเขียนข้อความที่ จูงใจให้คนมีความเข้าใจผิดนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมเคยได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าจะดำเนินคดีซึ่งผมเองผมเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปไม่ได้ทราบว่าเพจ นั้นคือใครนะฮะก็ได้มีการแจ้งความไปเกี่ยวกับเพจโดยเฉพาะครับ
แต่เหมือนทางพี่ท็อปเขาชี้แจงมาประมาณว่าได้มีการคุยกันแล้วว่าเป็นการแจ้งความผิดตัวอะไรเงี้ยเขาได้มีการคุยกับพี่ท็อปจริงๆไหมคะตามที่เขาได้พูด
หมายถึงว่าบุคคลที่
ที่อ้างว่าเขาแจ้งความกลับผิด
มัน
คือผมเรียนอย่างนี้ฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการดำเนินการของ พนักงานสืบสวนนะครับมีขั้นตอนหลายๆอย่างซึ่งผมไม่ขอลงรายละเอียดแต่ว่า มีการเข้ามาพูดคุยซึ่งทนายผมได้เข้าไปพูดคุยนะครับใช่ครับ
อย่างพี่ท็อปเองได้ติดตามคดีไหมคะเพราะเหมือนเขาก็บอกว่าทางศาลเนี่ยไม่รับแจ้งเพราะว่ามันไม่มีมูลเหตุว่าเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่ามันเป็นความลับทางราชการแล้วก็เป็นเรื่องของพนักงานสืบสวน ครับ
ตั้งแต่นั้นตั้งแต่เราแจ้งความไปอะไรอย่างเงี้ยมันมีขั้นตอนอะไรบ้างดำเนินการอะไรไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการสืบสวนนะครับ
อืม
เรื่องของการสืบสวนเนี่ยผมเองเป็นบุคคลธรรมดาไม่ได้มีสิทธิ์ในการเข้าไปล่วงรู้หรือรับทราบ
อืม
ว่าเกิดอะไรขึ้นมีวิธีการอย่างไร
อืม
มันเป็นเรื่องความลับของทางราชการอันนี้ผมให้รายละเอียดไม่ได้เลยครับ
ด้วยระยะเวลาที่มันค่อนข้างที่จะนานแล้วเรายังติดใจหรือว่าอยากจะเอาผิดหรือว่าอยากจะยังไงต่อ
ใช่ครับ พี่ๆยังว่านานเลย ผมก็ว่านานแต่ว่าคือเราก็ต้องเคารพใน
เออ
กระบวนการทางด้านกฎหมายของเรานะครับแล้วก็ต้องให้เกียรติทางพนักงานสืบสวนเขา สืบนะฮะผมว่าจริงๆแล้วมันก็ ใครๆก็คงอยากจะให้เรื่องทุกอย่างมันจบเร็วที่สุดแหละ
อืม
แต่ว่าเราต้องเคารพทุกสิ่งทุกอย่างตามกระบวนการกฎหมายเคารพสิทธิของแต่ละคนครับ
อืม
มันคืบหน้ายังไงบ้างไหมคะ
ครับ
มันคืบหน้ายังไงบ้าง
ก็มีความคืบหน้าครับก็มีความคืบหน้านะครับ
อย่างเช่นแบบเขาจะยอมรับแล้วว่าเขา
คือผมใช้คำว่าเขาไม่ได้เพราะผมไม่ทราบเลย
คือตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
ฮะ ส่วนตัวผมเองผมไม่ได้ไปก้าวก่ายตรงนั้นนะครับผมเรียนแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะส่งผลต่อรูปคดีเพราะฉะนั้นพนักงานสืบสวนเองเขาก็มีหน้าที่ของเขาผมเองเป็นผู้เสียหายนะครับผมย้ำว่าตอนนี้จริงๆแล้วผมเป็นผู้เสียหายเพราะฉะนั้น ผมเองก็อยากเร่งก็อยากรู้ทุกอย่างเหมือนที่ทุกคนอยากรู้แหละแต่เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการแจ้งความผิดตัวก็คือแจ้งเพจอย่างเดียว
ใช่ครับผมแจ้งความเพจครับ
และการที่เขาฟ้องกลับมามันมีผลกระทบต่อเราไหมครับหรือว่าอยากจะชี้แจงยังไงว่า
พอมันมีข่าวว่าเป็น
คือพอมันมีข่าวผมก็ยังไม่ได้เห็นข่าวอะไรนะผมก็เพิ่งทราบจากพี่ว่ามันจะเป็นข่าวแต่ว่า ผมก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไร
อืม
ผมอย่างที่ผมเรียนไปเลยผมแจ้งความเพจจริง ครับ
ยังไม่มีเรื่องของหมายศาลหรือกฎอะไรมาถึงเราใช่ไหม
ใช่ครับก็มันเป็นเรื่องของเอกสารนะครับ
อืม
มันไม่ตอนนี้ณตอนนี้ยังไม่มีผมก็ตอบได้เท่านี้
เออ สมมุติถ้ามันเป็นเราจริงๆขึ้นมาแบบวิตกหรือว่าหวั่นใจอะไรกับเคสตรงนี้หรือเปล่า
ก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับ
เออ
ครับ
พี่ถามไปนิดนึงเขาบอกว่าถ้าเหมือนอันนี้คือสมมติในกรณีถ้าเขาบอกว่าพี่ท็อปเนี่ยก็คือแบบไม่ได้ทราบจริงตามที่เขาว่าอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอยากจะให้เราขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
อืมหรือถอนหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันหรือถอนฟ้องอะไรอย่างเงี้ยพี่
คือหมายถึงว่าบุคคลคนนั้นต้องการให้ผมขอโทษ
ใช่เขาบอกเหมือนตอนแรกเนี่ยต้องการแค่ขอโทษแล้วก็ถอนฟ้องก็คือจบแต่เหมือนว่า
เออ
ทางพี่ท็อปเองก็แบบนิ่งไปเป็นเดือนอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาเลยอยากจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับอันนี้ก็เป็นสิทธิของเขานะครับผมเองก็ต้องเคารพในสิทธิของเขาครับ
ค่ะ พี่ท็อปค่ะแล้วกับทางเพจเขาส่งตัวแทนมาคุยไกล่เกลี่ยกับเราไหมคะ
ไม่มีเลยครับ
ก็คือเงียบ
ใช่ครับ
อืม
ตำรวจได้แจ้งอะไรมาไหมคะพี่
นี่คือสิ่งที่น่าตกใจเหมือนกันครับ
เออ วันนี้ก็ยังยืนยันว่ายังจะเอาผิดกับเขาอยู่
ครับ ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับกับเขาเนี่ยผมไม่อยากใช้คำว่าเขาใช่ครับผมอยากใช้คำว่าเพจมากกว่า
เพจกับเพจกับเพจ
คืออย่างที่ทุกอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปเลยผมได้มอบหมายให้ทนายไปแจ้งความณวันนี้คืออยู่ใน ขั้นตอนของการสืบสวนของเจ้าหน้าที่สืบสวนครับ
อืมในเรื่องของสภาพจิตใจครอบครัวคุณแม่ต่างๆมัน
เอาย้อนกลับ
คุณแม่ก็ดี
ดี
ไปวันนั้นอะไรมันเป็นจุดที่ทำให้เราต้องถึงขึ้นมาแจ้งความแล้วก็ฟ้องในวันนี้
ขึ้นครับ คือผมมองประเด็นนี้ครับผมมองประเด็นที่ มันมีการเขียนข่าวเท็จขึ้นมาเพื่อโจมตี ผมและครอบครัว ซึ่ง มีการได้ชี้แจงไปแล้วจาก บุคคลคนหนึ่งซึ่งบอกไปแล้วว่ามันไม่ใช่ความจริงนะครับ ซึ่งเป็นตรงนี้เนี่ยผมก็เลย ไม่เข้าใจว่า ทำไมถึงต้องมาทำร้ายผมและครอบครัว ผมเองผมไม่เคยทำอะไรให้เขาหรืออะไรยังไงเลยนะฮะผมไม่แน่ใจและผมก็ไม่ทราบและผมมองว่า คือคุณมีคนติดตามเยอะอ่ะ บางครั้งบางสิ่งที่คุณเขียนน่าจะต้องพิจารณาหาข้อเท็จจริงมาแล้ว มันกระทบถ้าสมมุติว่า วันนั้น คุณพ่อผมไม่ได้อยู่กับแม่ จะเป็นยังไง มัน คือในฐานะที่ผมเป็นลูกอะคุณแม่ผมพูดตรงๆคุณแม่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงหรือใดๆเพราะฉะนั้นภูมิต้านทานของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ผมเรียนอย่างนี้จริงๆแล้วถ้าเป็นครอบครัวอื่นล่ะ ครอบครัวที่ เขาอาจจะมีเรื่องเครียดอยู่แล้วก็ได้ มันกระทบต่อจิตใจอะแล้วผมไม่คิดว่าเรื่องนี้มันจะ เป็นเรื่องที่ดีมันควรจะ มีวิจารณญาณมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียกร้องมากกว่าผมไม่ได้อยากจะมาหาเรื่องหรืออะไรแต่ผมย้ำว่าวันนี้ผมเป็นผู้เสียหายครอบครัวผมเสียหาย ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้มีการขอโทษไม่ได้มีการลงขอโทษใดๆทั้งสิ้นเลย
ตอนนี้สภาพจิตใจคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะโอเคขึ้น
ก็โอเคขึ้นครับใช่ครับเราก็ คือมันก็ผ่านมานานแล้วเหมือนกันนะครับ3 เดือนกว่าแล้วอะไรเงี้ยครับก็เราก็ให้กำลังใจกันคุณแม่ก็เข้มแข็งขึ้นครับ
คนรอบนอกที่เขาไม่รู้เข้าใจผิดต่อครอบครัวพี่ท็อปยังไงบ้างไหมมันมี feedback อะไรแบบนี้เข้ามาบ้างไหม
คือจริงๆแล้วอ่ะผมว่าคนที่รู้จักครอบครัวผมจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้เชื่อในข่าวหรอก แต่ คือคุณลองนึกภาพ สายโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาตลอดเวลาแล้วมาถามเรื่องเนี้ย มันกระทบกระเทือนต่อจิตใจนะใช่ครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว การที่ต้องเสพข่าวอะไรตลอดเวลาแบบเนี้ย ถ้าจิตใจไม่ได้แบบ เข้มแข็งมากพอ บางครั้งมันก็ส่งผลเนาะแล้ว เขาอายุเยอะแล้วอะครับ เขาอายุเยอะแล้วอะ
อย่างส่วนตัวพี่ท็อปเครียดไหมคะเพราะเหมือนแบบเรื่องมันก็มาเกิดขึ้นอีกแล้วอะไรเงี้ย
ครับ หมายถึงว่า
เหมือนตอนวันเนี้ยค่ะยังเครียดอยู่ไหมคะ
ณตอนนี้เครียดมากไหม
ผมไม่ได้เครียดอะไรนะครับไม่ได้เครียดอะไรเพราะว่า เราก็ทำตามขั้นตอนของ กฎหมายนะครับ เราทำได้เท่าที่เราทำได้เราทำดีที่สุดแล้วณวันนี้นะครับสิ่งที่ ผมว่าควรจะทำก็คงเป็นเรื่องของการปรับใจของตัวเองแล้วก็ดูแลสภาพจิตใจของคุณแม่ครับ
หลังจากข่าวออกไปวันนี้ถ้าเกิดว่าทางเพจมีการติดต่อมาขอโทษหรืออะไรเงี้ย
อยากไกล่เกลี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
จะสามารถคุยกันได้ไหมคะ
คิด คิด
ก็ ผมขอดู คำพูดของเขาดีกว่าครับผมอยากทราบเหตุผลเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับ ตรงนี้ผมคงยังตอบให้คำตอบไม่ได้ครับ
มีกำลังใจดีๆบ้างไหมคะช่วงที่ผ่านมา
<laughs> ก็มีครับก็จริงๆแล้วก็คือคุณพ่อคุณแม่น้องชายหรือว่าคนรอบข้างแฟนคลับ
อืม
คนเพื่อนๆของเราคนที่รักเราทุกคนเขาก็ให้กำลังใจกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนตัวผมแล้วผมพูดจริงๆว่าผมค่อนข้างเฉยๆใช่เพราะว่าเราอยู่ในวงการนี้เนาะเราก็เห็นข่าวเห็นอะไรแบบนี้มาค่อนข้างมากพอสมควรแต่ประเด็นมันคือมันไปกระทบกับครอบครัวของเรา เราก็รู้สึกว่า ในฐานะที่เราเป็นลูกชายคนหนึ่งเราก็ควรจะต้อง ปกป้องคุณแม่แล้วก็ ต้อง เรียกร้องยืนยันความถูกต้องอะครับ
สถานะหัวใจมัน
หัวใจ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
อัปเดต <laughs> เออมีไหมคะมีแล้ว
ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีครับ
โสดหรือยังไงนะคะ
โสดครับ
โสด ที่เคยมีข่าวว่าแบบกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
มีข่าวกุ๊กกิ๊กด้วยเหรอครับ
น้องหยดน้ำที่มี
กับน้อง หยดน้ำ
อ๋อครับ
ข่าวว่าคุยกันอะไรเงี้ย
ครับครับครับก็ ไม่ได้คบกันแล้วครับครับ
นานยัง
4 เดือนแล้วครับ
ข่าวกระทบไหมคะหรือว่าก่อนหน้าที่จะเป็นข่าว
ก่อนหน้าครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดข่าวที่เกิดขึ้น
ครับผม
จบกันด้วยสวยงามไหมครับพี่ท็อปหรือว่ามันเป็นประเด็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงแบบ จากกันแบบว่าเร็วจังเลย
ก็จริงๆแล้วไม่มีใครอยากจากกันหรอกนะผมว่านะแต่ว่าสิ่งที่ต้องยอมรับก็คือคนเรา พอทุกอย่างมันจบแล้วเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเท่านั้นเองผมว่าการที่มันจะจบ ดีหรือไม่ดีหรือหาเหตุผลอะไรยังไงที่มารองรับอ่ะมันก็คงไม่มีประโยชน์ไม่มีใครไม่เสียใจกับการเลิกลาครับ เพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ใจเรามันดีขึ้นเร็วที่สุดเราไปโฟกัสกับอะไร ใช่ครับเราวางอารมณ์ยังไงนะครับ
เหมือนมีหลายๆเรื่องเข้ามารุมๆกันช่วงนั้นเนาะตอนนี้โอเคแล้วเนาะ
ใช่ครับเราตอนนั้นนี่คือสุดยอดจริงๆครับ
เราก็ตอบแท
ครับ
<laughs> ตอนนี้โอ
น
ครับ
เคแล้วพร้อมลุยต่อ
ครับ ครับผม
โอเค
เปิดใจรับคนใหม่ยังคะ
ไม่ครับหมายถึงว่าไม่ได้คิดว่าจะเปิดใจหรือว่าจะปิดอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ เหมือนวันนี้เราก็ทำงานไปถ้ามันมีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับผมไม่ได้ เราก็ผ่านมาเยอะมากแล้วเหมือนกัน <laughs> เราก็เข้าใจในวิถีของมันมากกว่า
เขากลัวไหมว่าข่าวมันทำให้ผู้หญิงที่เข้ามาเขาดูจากข่าวมากกว่าดูจากตัวตน
กลัวเรา
เขาจะตัดสินจากข่าว
ไม่ โอ้โห ก็ไม่ได้กลัวนะครับ มันไม่ได้ผิดเขาก็ไม่ได้ผิดที่จะตัดสินผมจากข่าวแต่ว่าถ้าจะมีคนเข้ามาสักคนหนึ่งแล้ว
เข้ม
ถ้าเขาเลือกจะตัดสินจากข่าวเขาก็คงไม่เข้ามาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่าใช่ไหม ผมว่าไม่ได้กังวลเรื่องนั้นครับ
อ่า อ่ะครับอัปเดตงานนิดนึงเห็นว่าเรื่องสัญญาเหมือนจะไม่ได้ต่อหรือว่าใกล้หมดหรือยังไง
ครับ ก็ยังไม่ใกล้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องงงๆเหมือนกันนะฮะคือยังผมยังมีสัญญาอยู่กับช่องสาม
เออ เออเออเออ ประมาณกี่ปี
นานไหมคะ
ผมขออนุญาตไม่เรียนแจ้งดีกว่าว่าสัญญาเหลือเท่าไหร่นะผมจำเป็นจะต้องให้เกียรติทางช่อง3นะครับแต่ว่าผมยืนยันว่าณวันนี้ผมยังมีสัญญาอยู่กับช่อง3แล้วก็ผมจะยังคงอยู่กับช่อง3ต่อไป
ถ่ายละครอยู่หลายเรื่อง
นะครับมัน ถ่ายละครอยู่2เรื่องครับเรื่องปมเสน่หา
เออ
แล้วก็เรื่องเกมล่าทรชนครับ
ยังไม่มีความคิดเรื่องอิสระหรือว่ายกย้ายอะไรเนาะสำหรับเรา
ผมว่าอันนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับแล้วก็ณวันนี้มันยังมีสัญญาอยู่มันไม่จำเป็นจะต้องมาคิดอะไรเรื่องนั้นน่ะใช่ครับแล้วก็ เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องของ ผู้ใหญ่
จ้ะ
ใช่ผมไม่ได้มีสิทธิ์ไปแบบบอกว่าต่อสัญญากับผมเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ต้องเหมือนมอบโอกาสให้กับผมครับ
อ่ะได้ดู
มีช่องอื่นมาจีบบ้างไหมคะเพราะเดี๋ยวนี้แบบหลายคนก็นิยมเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ย
อืมผมว่าณตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับใช่ครับ
รอชมผลงานเมื่อไหร่ดี
ครับ
ผลงานละครเมื่อไหร่ดี
อยากรีบ <laughs> เสร็จแล้วเหมือนกันครับ
รีบก่อน <laughs> ปีหน้าเนาะ
น่าจะปีหน้าครับแต่ว่าไม่ทราบว่าเดือนไหนครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับพี่ท็อปพี่ท็อปพี่ส่วน
ครับ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ